ดีค่ะแม่น้อยจะเฮ็ดยำนะคะ ยำไข่ขาวใส่น้ำมันแล้วก็ไข่ขาวที่เหลือนะคะ เอามาทอดค่ะ แม่น้อยเฮ็ดอ่าเป็น สปาเกตตีให้พ่อใหญ่กินอ้อแม่เฮ็ดเป็นมักกะโรนีซอสคาโบนาร่าแล้วไข่ขาวมันเหลือนะคะแม่น้อยก็เอามาใส่น้ำมันโอ้เอาใส่น้ำปลา เอาใส่น้ำปลาแล้วก็ตีแล้วก็เอามาทอดนะคะเดี๋ยวจะเอาไปทำยำนะคะ เป็นเมนูที่บ่ให้ของของเหลือทิ้งนะคะ ก็จะทอดให้กรอบนะคะแล้วก็จะไปหั่นแล้วก็จะย่ำ ย่ำก็จะใส่เป็นผักกาดดองนะคะยำสามยำสามเกลอนะคะไข่ขาวทอดกรอบแล้วก็ผักกาดดองแล้วก็กุนเชียงนะคะเพื่อจะกินกับข้าวต้มนะคะ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่อะแดปของเหลือ ให้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะจ๊ะแต่จะต้องออกมาน่ากินแล้วก็กินได้และต้องอร่อยด้วยนะจ๊ะเนาะ ก็จะทอดให้เหลืองกรอบก่อนนะคะ ก็จะมีแต่ไข่ขาว กลับข้างค่ะ ทอดไข่ขาวให้กรอบนะคะ พอไข่ขาวกรอบแล้วเราก็จะเอาขึ้นแล้วก็จะทอดกุนเชียงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนยำเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวกุนเชียงก็จะทอดก่อนทอดต่อให้เสร็จนะคะค่ะสำหรับกุนเชียงเนี่ยก็ หั่นให้มันได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็เอามาทอดนะคะ ส่วนผักกาดดองแม่น้อยแด่เอาออกมาแล้วก็ต้มแล้วก็ล้างหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะรอการยำเราก็จะรอทอดกุนเชียงให้ได้ที่ให้สวยงามแล้วก็เหลืองน่ากินก่อนนะคะ ทอดกุนเชียงนี่ต้องคนบ่อยๆค่ะเพราะกุนเชียงมันมีน้ำตาล ถ้าห้าบ่คนเนี่ยมันจะไหม้ แล้วมันจะเป็นแบบว่าไหม้ก่อนสุกแล้วสีจะออกมาไม่น่ากินนะคะ นี่จ้ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไป ยำกันนะคะ ทอดมันได้สีเหลืองกว่านี้จักนิดนึงค่ะ ให้มีความน่ากิน แล้วจะได้กินกับข้าวต้มมาอย่างดี ส่วนข้าวต้มแม่น้อยได้เตรียมไว้แล้วเป็นข้าวต้มกุ้ยธรรมดานะคะเป็นข้าวต้มธรรมดากินกับ พวกยำนะคะ นี่จะเหลืองน่ากินแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราก็จะตักออกนะคะ ก็จะนำไปยำนะคะแล้วก็จะตั้งหม้อข้าวต้มต่อเลยนะคะ ข้าวต้มแม่น้อยก็จะมีเอาข้าวที่หุงสุกแล้วนะคะใส่น้ำเปล่าธรรมดาต้มให้มัน ได้ที่ก่อนต้มให้มันร้อนๆแล้วก็ข้าวแตกเม็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่น้อยก็จะเอาหม้อข้าวต้มมาเลยค่ะนี่ค่ะตั้ง รอให้ข้าวต้มเดือดก่อนนะคะจะลงมือยำกันเลยนะคะแม่น้อยก็จะหั่นพริกเขียวแดงมาแล้วก็ใส่น้ำบักนาวนะคะอันนี้เป็นน้ำมะนาว ที่ อุ้ยแม่ร่วง น้ำบักนาวที่เฮ็ดใส่ถุงไว้นะคะ แช่แข็งไว้ตอนมะนาวมันถูกๆก็ซื้อมา ก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ น้อยมาก น้อยอ่ะน้อยหลายขึ้นอยู่ที่พี่น้องเฮ็ดนะคะว่าพี่น้องจะยำเยอะยำน้อยเนาะค่ะใส่น้ำปลาลงไปค่ะเดี๋ยวจังน้อยมันก็จะละลายค่ะเพราะว่ามันโดนมันโดนความเผ็ดความเค็มมันก็จะละลายออกนะคะผงชูรสค่ะอันนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะขึ้นอยู่ที่ความชอบนะคะน้ำตาลค่ะไม่น้อยจะให้เป็นสามรสนะคะเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะเข้มข้นหน่อยเพราะว่าเขาจะได้กินกับข้าวต้มแซ่บๆนะคะน้ำปลาอีกหน่อยนึงคนไปค่ะคนจนน้ำมะนาวกับน้ำตาลละลายนะคะบีบี้นิดนึงเพราะจะได้ความเผ็ดจากพริกด้วยนะคะบีบี้พริกนะคะพี่นายจะเติมเกลือด้วยนะคะจะได้มีความเข้มข้นถ้าใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวมันจะไม่มีความเข้มข้นนะคะยำมันจะชืดไปค่ะมันจะหลงแหลงไปเดี๋ยวขอเวลาคนนิดนึงนะคะคนแล้วก็ชิมนะคะเมื่อคนแล้วน้ำตาลทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันแล้วชิมค่ะอืมได้เลยค่ะสามรสแล้วเลยนะคะเราก็จะเตรียมของเรามาค่ะกุนเชียงผักกาดดองไข่ขาวทอดเทน้ำยำเราลงไปเลยค่ะส่วนลงไปเบิดค่ะความอร่อยก็จะอยู่ท้ายถ้วยนี่แหละนะคะแล้วก็ใช้ช้อนคลุกเคล้าค่ะคลุกเคล้าให้น้ำยำมันไปน้ำกันทั้งสามอย่างซึมเข้าหากันนะคะจากนั้นเราก็จะใส่จานจัดแต่งจานนะคะเดี๋ยวเอาจานใหม่มาใส่นะคะเพื่อความสวยงามและน่ากินนะคะนี่นะคะเราก็จะเทนี่ค่ะค่อยๆใส่ลงไปค่ะเป็นเมนูง่ายๆกินกับข้าวต้มได้สบายๆนะคะค่ะจากนั้นนะคะผักชีค่ะใส่ผักชีลงไปนะคะเรียบร้อยค่ะจะไม่ใส่ผักชีเราเอาไปข้นนะคะถ้าผักชีใส่เราไปข้นมันจะบ่แซ่บผักชีมันจะเฉาเพราะมันโดนพริกโดนความเค็มแล้วมันก็จะไม่อร่อยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาใกล้ๆกันจ้าไงคะยำสามเกลอนะคะสามเกลอก็มีไข่ขาวทอดกุนเชียงผักกาดนะคะผักกาดดองเนาะค่ะหรือจะเรียกว่ายำสามยำกุนเชียงไข่ขาวผักกาดดองก็ได้เอิ้นสามเกลอก็ได้เพราะมีสามอย่างนะคะก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะรสชาติก็จะเผ็ดเปรี้ยวหวานออกเค็มนิดๆเพื่อจะกินกับข้าวต้มแม่น้อยก็เสร็จสับแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปทำข้าวต้มกันต่อเดี๋ยวมาเบิ่งข้าวต้มกันต่อนะคะ สำหรับข้าวต้มนะคะ ต้มไปพอแตกประมาณนี้แล้วเราก็สิใส่เกลือลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย เอาพอมีรสปลาแรมปลาแรมนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วก็ใส่รสดีลงไปนิดเดียวค่ะ ให้มีรสชาตินิดเดียวนะคะ ไม่เข้มข้นไม่อะไรนะคะ เอาแค่มีรสชาตินิดหน่อยพอค่ะ แค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะกินกับยำของเราเนาะค่ะเนาะ ข้าวต้มร้อนๆก็พร้อมแล้วนะคะแม่น้อยรีไฟไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันสิฮ้อนแห้งมันสิกินบ่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปเทใส่ถ้วยให้ดูจ้า ค่ะก็เสร็จแล้วสำหรับข้าวต้มของแม่น้อยเนาะค่ะ เราก็จะกินกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้าวต้มก็พร้อมแล้ว ยำเราก็พร้อมแล้ว ลองไปทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ หน้าหนาว สบายๆ หรือว่าสำหรับผู้ที่เป็นหวัดนะคะ กินแล้วก็สดจะโล่ง จะโปร่งนะคะ ลองทำดู หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีของแม่ไหย่น้อยยังมีให้พี่น้องเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะ ดูกันใกล้ๆอีกหนึ่งรอบสำหรับยำเราเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ค่ะข้าวต้มนะคะ เสร็จสับแล้ว พร้อมแล้วที่ลงมือกินหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ